สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ 1 ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่คู่ใหญ่เลยครับ คู่ชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกครับแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับเรนเจอร์แข่งในเวลาตี 2ครับ แข่งกันที่สนามกลางนะ เกมนี้แข่งกันที่เซบีย่าครับ ไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันเริ่มที่ฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตกันก่อน แฟรงก์เฟิร์ตผลงานดีมากๆครับ เล่นดีนะในยูโรป้าเนี่ยชนะผ่านทั้งบาร์เซโลนามาผ่านทั้งเวสต์แฮมมาครับจนมาสู่รอบชิงชนะเลิศ สภาพทีมเกมนี้เนี่ยก็ต้องรอดูการเช็คฟิตของเอวองเอนดิก้าครับ แนวรับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเจ็บครับ แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกทันที ส่วนผู้ที่เจ็บอยู่แล้วอย่างฮิตตันเรเกอร์เยสเปอร์ลิลสตอม รามา ดานี่ ดากอสตาพวกนี้ก็ลงไม่ได้เหมือนเดิมครับอีกตัวเก่งๆ อย่างเซบาสเตียน โรเด ไดจิ คามาดะ ราฟาเอล บอเร่เนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมด ส่วนทางฝั่งของกลาสโกว์เรนเจอร์ครับ ก็ผ่านทีมหนักเข้ามานะ ชนะไลป์ซิกเข้ามาได้ครับ สภาพทีมเกมนี้ต้องลุ้นเช็คฟิตของเคมารูฟครับกองหน้าที่หายเจ็บแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะฟิตพอสำหรับเกมนี้หรือเปล่าครับ ส่วนผู้ที่เจ็บยาวอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วอย่างฟิลิปเฮลันเดอร์แล้วก็อัลเฟโดโมเรรอสเนี่ยสองคนนี้ไม่พร้อมครับ เกมที่เจอกับฮาร์ทในลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรนเจอร์พักนักเตะไว้เพียบเลย เพื่อมาเล่นในเกมนี้ครับ ที่คุ้นชื่ออย่างไรอันเคนโจอาบิโร จอห์นลาวสตอมพวกนี้ถูกเก็บไว้หมดเลยเพื่อมาใช้งานในเกมนี้ครับ วันนี้แฟรงก์เฟิร์ตต้องชนะครับ แต่เสมอเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรมาก เจ็บนิดหน่อย วันนี้ยังไงก็ยังชอบแฟรงก์เฟิร์ตนะ คือผ่านทีมใหญ่กว่าครับสำคัญเลยเกมเจอกับบาร์ซ่าเนี่ยเล่นดีมาก เกมที่ผ่านเวสต์แฮมก็ถือว่าเล่นดี วันนี้ก็ยังดูว่าแฟรงก์เฟิร์ตถ้าใน 90 นาทีนะแฟรงก์เฟิร์ตมีโอกาสชนะมากกว่าครับ วันนี้ชอบแล้วก็เชียร์แฟรงก์เฟิร์ต ใครอยากดูฟุตบอลให้สนุกมากยิ่งขึ้น ร่วมสนุกกีฬาไปกับเราได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ